กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะแม่ชีขอรายงาน
อืมอืม เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
แม่ชีขอรายงานการปฏิบัติค่ะไม่ทราบว่าถูกต้องหรือไม่หรือมีอะไรต้องปรับปรุงหลวงตาช่วยแนะนำด้วยค่ะ
มันเป็นยังไงล่ะแม่ชี
ก็คือการปฏิบัติของหนูก็คือ มีภารกิจหน้าที่อะไรก็ทำไปนะคะแล้วก็มีจิตเป็นปกติอยู่ในการทำงาน แล้วก็ เวลามี อะไรที่เกิดขึ้นทางอารมณ์หรือทางจิต เราก็รู้และปล่อยวางให้เร็วที่สุดและให้หมดที่สุดแต่ก็มีการหลงลืมขาดสติเผลอเพลินบ่อยๆเวลามีผัสสะก็มีสติรู้ทันบ้างไม่ทันบ้างปล่อยวางได้เร็วบ้างช้าบ้าง การพิจารณาตามสภาวะที่เกิดขึ้นเช่น บางครั้งเอาหัวไปชนกับเหล็ก เราก็ตามมารู้ด้วยเวทนาเพราะเวทนาเกิดขึ้นก็เตือนว่าเป็นเวทนาของขันธ์ห้าเป็นของกองทุกข์ไม่เป็นของก้อนเนื้อก้อนธาตุไม่ใช่ของเรา ค่ะแต่ถ้าเวลาไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ทำงานไป ด้วยแล้วก็ทำจิตแล้วก็สำรวจจิตไปด้วยว่าเป็นอย่างไรมีอาการอะไรเกิดขึ้นถ้าไม่มีก็เฉยเฉยนิ่งๆแต่พอนิ่งไปได้สักพักหนึ่งก็มีความรู้สึกเหมือนว่าที่หลวงตาเคยพูดว่าติดดีอะค่ะที่ตั้งแต่อยู่ที่วัดถ้ำซับมืดนะคะ พอไปได้สักพักก็บอกว่าเอ้ยทำไมเราเฉยๆว่างๆตอนนี้เราไม่ได้ปฏิบัติเลยเนี่ยแล้วถ้าเราหมดลมหรือตายตอนนี้จิตเราจะไปไหนก็ก็มีความกังวลตอนนั้นเมื่อก่อนเป็นบ่อยค่ะแต่ตอนนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเป็น ค่ะ ก็ให้หลวงตาช่วยชี้แนะค่ะว่าจะต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรอีกอะค่ะ
เออไอ้อะไรก็ปรับปรุงแก้ไขให้ขยันหน่อยขยันหมั่นเพียรหน่อย เวลาปฏิบัติในชีวิตประจำวันก็ต้องสติอย่าขาด ต้องสติสมาธิปัญญาอย่าขาดนะขาดไม่ได้แม้แต่ทำงานอยู่ก็ขาดไม่ได้ หลวงตาแม้แต่ตอน ขึ้นบัลลังก์พิจารณา ก็แอบพิจารณาอยู่ตลอดเวลาในใจอ่ะ หลวงตาทำทำงานควบคู่กันสองสองสองอย่าง คือ เออเวลาพอทนายความ อัยการหรือว่าจำเลยเขาเขาเบิกความเนี่ยแล้วก็ซักกันเนี่ยบางทีก็มันก็ไม่เข้าประเด็นบ้างไม่เข้าประเด็นบ้างอะไรหลวงตาเอาก็ ก็ฟังเขาไป จดบันทึกเอาไปจดบันทึกไป แต่ข้างในก็มีเรานั่งฟังอยู่แล้วก็มีเวลา ก็นึกน้อมพิจารณาความตายเน่าเปื่อยผุพัง ไปพร้อมๆกัน ไม่ได้ทิ้งนะความเพียรเนี่ยมันมันต่อเนื่องยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเพราะไม่ได้นอนไงไปหลับเอาตอนนั่งหลับเอาแต่นอนตอนนั่งหลับนี่ยังไม่ได้มันก็นั่งพิจารณาไปด้วยตอนนั่งหลับเนี่ย คือมันมันมันต่อเนื่องความต่อเนื่องมันเลยเกิดผลเร็ว ความต่อเนื่องไม่ใช่ว่า ตอนที่เรานั่งสมาธิ เราจึงเรียกว่าปฏิบัติ แต่พอออกจากสมาธิไปทำงานทิ้งหมดเลย นี่นี่คือ ผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่ที่ทำให้เนิ่นช้า ที่หลวงตาสังเกตเห็นคือ เวลาเราปฏิบัติแต่ตอนนั่งสมาธิหรือมามาเข้าคอร์สปฏิบัติที่เนี่ย แล้วเราก็เดินจงกรมกันแต่เวลาพอออกจากคอร์สปฏิบัติไปเราก็เลิกเลยทิ้งเลย หรือ ในชีวิตประจำวันเราไปอยู่ตามสำนักของเราไปอยู่ในสถานที่ของเราเราก็ปฏิบัติเฉพาะตอนเราสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิวันหนึ่งได้ไม่กี่นาทีแล้วอย่างนั้นนะ เออพออ่ะ วันนี้สวดมนต์ไหว้พระ อาบน้ำอาบอาบท่าแล้ว ชำระร่างกายสะอาดเสร็จเอาข้อของพระสวดมนต์หน่อยสั้นๆแล้วก็นั่งสมาธิโอ้ยนั่งก็ไม่ได้กี่นาทีหรอกแล้วนั่งก็นั่งหลับสับประงกป๊อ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 กเออหัวโขกสับแล้วป๊อกป๊อกป๊อกแล้วก็ตื่นแล้ว ตื่นแล้วก็วันเนี้ยสบายใจแล้วได้นั่งสมาธิไม่ได้เรื่องได้ราวแล้วแบบนั้นแล้วก็พอใช้ชีวิตประจำวันก็ฟุ้งซ่านทิ้งหมดเลยทิ้งสติสมาธิปัญญาหมดเลยแบบเนี้ยคือเวลาทำงานทิ้งหมดเลยสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรทิ้งหมดเลยเกลี้ยงเลยเหลือแต่การทำงานฟุ้งซ่านอย่างเดียว ไอ้ที่มันพิจารณาอยู่กรรมฐานที่ตัวเองกำลังพิจารณาอยู่มันไม่มีในใจตลอดเวลาอันนี้มันทำให้เนิ่นช้าแล้วไม่ได้ผลอะไรแล้วก็ทำให้เสียเสียหายคือตายไปกี่ภพกี่ชาติก็ไม่ไปยังไงตรงเนี้ยแบบเนี้ยมันจะต้องต่อเนื่องไม่ขาดสายแม้แต่ทำงานอยู่ก็แอบพิจารณาอยู่เราทำงานเนี่ยถ้าไม่ได้ต้องขณะจิตนั้นมันไม่ได้ใช้ความคิดอะไรที่มากมายมันก็สามารถพิจารณาได้ งานการที่มันใช้ กำลังหยิบนู่นหยิบนี่ค้าขายอะไรรอลูกค้ายังไม่เข้าร้านโอ้ยสบายมากเลย เนาะตอนที่ลูกค้ายังไม่เข้าร้านก็พิจารณาไปได้แม้แต่ลูกค้าที่เข้าร้านมาก็ซื้อของเขาลองเลือกของเราก็พิจารณาของเราไปอยู่เรื่อยๆ รอลูกค้าเลือกของไปก็พิจารณาไปได้ตลอดเวลาแหละมันทำได้ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนะยกเว้นแต่เราหลับไปตอนนั้นมันจะมันก็จะอาจจะไม่ไม่ได้สติมันจะขาดไปแต่เรานึกน้อมพิจารณาแบบนี้ได้ตลอดเวลาเลยถ้าอย่างเงี้ยจิตมันจะ ปงปล่อยวางปงปล่อยวางไม่มีเวลาที่มันจะฟื้นตีกลับไปทางโลก เพราะว่ามันจะปงปล่อยวางปงปล่อยวางปงปล่อยวางปล่อยวางเพราะว่าการพิจารณามันต่อเนื่องต่อเนื่องแต่ถ้าเราขาดปุ๊บเว้นระยะปุ๊บมันกิเลสทางโลกเอาไปกินหมดพอกินหมดเราตกมาเข้าของพระนั่งพิจารณาแต่มันกว่าจะพิจารณากว่าจะสงบกว่าพิจารณามันก็ไม่สงบอ่ะแล้วก็กลางวันไปฟุ้งซ่านมันจะเยอะ พอมันกลับมาก็ไม่ไม่สงบแล้วไม่สงบกลางคืนกลับมาก็ฟุ้งซ่าน นี่นี่นี่ข้อเสีย ข้อสอง เออแม่ชีชอบไปจับอยู่นิ่งๆเฉยๆว่างๆไม่ไม่เดินปัญญา
ค่ะ
หลวงตาไม่สนใจเลยนิ่งๆเฉยๆว่างๆเนี่ยไม่อยู่ในความสนใจของหลวงตาเลยขนาดว่าร่างกายมันหายไปน้ำหนักมันหายไปหมดเลยเป็นศูนย์เลยเนี่ย มันไม่เคยสนใจเลยสนใจแต่เรื่องพิจารณาความจริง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 อย่างเดียวในอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่สนใจเลยว่า ตัวมันหายไปแล้วก็น้ำหนักมันหายไปมันมันเดินไปไหนมันเหมือนเหาะไปลอยไปแต่มันไม่ได้เหาะได้จริงๆนะแต่มันเป็นความรู้สึกว่าเออตัวมันหายไปแต่จับที่ไรก็มีตัวไปชั่งกิโลไปชั่งกิโลก็มีน้ำหนักแต่ในความรู้สึกมันมันไม่รู้มันเป็นยังไงมันเหมือนกับไม่มีตัวไม่มีน้ำหนักมันเหมือนกับว่าเหาะไปได้แต่มันเหาะไม่ได้หรอกไม่ได้เหาะแล้วก็มันก็น้ำหนักก็มีตัวมันก็มีแต่มันทำไมออกจากกิโลมาลงจากกิโลที่ชั่งน้ำหนักมามันไม่มีน้ำหนักมันจะอยากจะเหินไปในท้องฟ้ามันไม่อยากจะเดินไปไม่รู้เป็นอะไรมันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็ตัวต้องคอยจับแขนจับขาจับหัวไว้เรื่อยเลยมันไปไหนหัวแขนขามันไปไหนมันทำไมไม่มีอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้สนใจเลยว่าไอ้ว่างอย่างนั้นแต่ว่างถ้าขนาดนั้นเบาขนาดนั้นไม่เคยสนใจเลย ยังสนใจแต่พิจารณาพิจารณาพิจารณาอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นจิตเกิดดับ จิตเกิดดับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็จนกระทั่งมาเห็นว่าจิตนั้น เนี่ยทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั้นมีแต่ดับไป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 ยังกินจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติเหมือนกับ ตอนที่พุทธเจ้าตรัสเทศ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอะ พอเทศธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรปัญจวัคคีย์ทั้งห้าน่ะ โกณฑัญญะ เห็นว่าอุ้ยสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะสิ่งทั้งหมดได้ดับไปหมดเลยหรือว่าสังขารไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงเนี่ย เห็นแล้วลำพึงขึ้นมาเลยว่ายังกินจิ สมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหมดนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา แล้วก็พุทธเจ้าโอ้อัญญาโกสิวัตโพโกณทัญโยอัญญาโกสิวัตโพโกณทัญโยเนี่ย พอล่วงรู้วาระจิตของโกณฑัญญะ เลยได้ชื่อว่าอัญญาเนี่ยอัญญาอัญญาเนี่ยโอ้ผู้มี ผู้มีแสงสว่างแห่งธรรมแล้วเออ นั้นอย่าไปสนใจนะความว่างความเบาสบายแม่ชีจะต้องเปลี่ยนแปลงใหม่คืออย่าไปจับความว่างความเบาสบายนะเล่นพิจารณาแต่ความความไม่เที่ยงไม่เที่ยงของสังขารร่างกายนะ
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายจิตใจแล้วก็สองสติปัญญาศรัทธาความเพียรเนี่ยขันติอดทนอดกลั้นที่จะพิจารณาพิจารณาต่อเนื่องไม่ขาดสายทั้งวันทั้งคืนเนี่ยให้มันต่อเนื่องอย่าขาดวรรคขาดตอน
ค่ะหลวงตาคะแล้วถ้าการพิจารณาเนี้ยค่ะควรจะพิจารณาอ่าอย่างเดียวหรือว่าอะไรสภาวะอะไรเกิดขึ้นก็พิจารณาตามนั้นคะ
ไม่ต้องเอาพิจารณามันต่อเนื่องเดี๋ยวก็หลงไปกับสภาวะอีก เพราะว่าแม่ชีชอบหลงสภาวะอยู่แล้ว พอมีสภาวะอะไรเกิดขึ้นชอบหลงสภาวะอย่าไปสนใจสภาวะอะไรอย่าไปสนใจนะแสงสีเสียง รูปนามหรือว่าเป็นเป็นนิมิตสวรรค์นรกอะไรอย่าไปสนใจนะ มีกลิ่นหอมกลิ่นอะไรในโลกนี้แหมไม่มีเลยกลิ่นหอมอะไรเนี่ย บางทีเดินพิจารณาอยู่กลางคืนเดี๋ยวก็เหม็นเน่าเอ๊ะเหมือนกับมีหมาเน่ามีอะไรงูตายอะไรแถวแถวนี้เดินไปมันเหม็นเน่าเอ๊ะทำไมเดินเดินเหม็นเหม็นให้หายไม่เหม็นให้หายเอามาพิจารณาโอ้ยพวกวิญญาณทั้งหลายมาขอส่วนบุญเต็มไปหมดเลยอ่าพอให้ไปแล้วแผ่เมตตาไปอ่าพวกที่มาไม่ทันก็ตามมาอีกเพราะว่าพวกที่รับส่วนบุญไปไปบอกเขาว่าที่นี่เขามีบุญแจกมีทานแจกไปบอกเขาก็มากันเต็มตอนนี้ต้องให้อีกเหม็นอีกเหม็นอีกก็ให้ไปอีกอย่างนี้แน่โอ้ยเดินไปกลางคืนนะพวกกลิ่นเหม็นเนี่ยเดินตามเป็นแถวเลย ทุกคืนเพราะอะไรมาขอส่วนบุญพวกที่ได้ไปแล้วก็ไปบอกคนอื่นมาว่าที่นี่ก็มีทานแจกมีทานแจกเออมันก็ได้กันพอพวกนี้ไปหมดแล้วเดี๋ยวก็หอมไปหมดเลยเนี่ยกลิ่นหอมในโลกนี้ไม่มีหอมแปลกๆหอมตลบอวนไปทั้งโลกธาตุกลิ่นหอมแปลกๆเนี่ยอย่าไปสนใจ เห็นแสงสีนรกสวรรค์เห็น เห็นเทพเทวดาเห็นอะไรอย่าไปสนใจอย่าไปนิมิตนิมิตอย่าไปสนใจอย่าไปอยู่ในความสนใจถ้าไปสนใจเข้านะนิมิตเนี่ยมันหลงนิมิตเนี่ยคนหลงนิมิตเป็นบ้าเยอะพวกปฏิบัติทั้งพระทั้งฆราวาสบางทีก็บอกมันมีพุทธเจ้ามากวักมือเรียกเธอปฏิบัติ เท่าฉันแล้วไม่ต้องปฏิบัติแล้วอุ้ยเราจะไปเท่าพุทธเจ้าได้ไงไม่ต้องเอะใจแล้วบางทีมีหลวงปู่มั่นมาสะกิดกำลังนั่นบอกว่าไม่ต้องปฏิบัติแล้วเธอกับฉันเท่ากันโอ้หลวงปู่มั่นพระเดชโตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่ถ้าขนาดนั้นเราไปเทียบอะไรเคียงกันอะไรกับท่านอุ้ยไม่ต้องปฏิบัติแล้ว ยังมาเล่าให้เราฟังอีกเรารีบบอกเลยเดี๋ยวเป็นบ้าเลิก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 อย่าไปสนใจนะให้พิจารณาเข้าไม่เชื่อ ไม่เชื่อบอกไม่ได้ต้องต้องบอกกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่ให้ได้ ว่า บรรลุถึงที่สุดแล้วเราบอกมันจะบ้ามันจะหลงอะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เชื่อไม่เชื่อสุดท้ายกระโดดข้ามกำแพงวัดเอาผ้าเหลืองไปซุกถังขยะนู่น เนี่ยมัน อย่าไปหลงนิมิตนะ อย่าไปหลงนิมิตให้เห็นแต่ความไม่เที่ยงไม่เที่ยงแล้วก็ปลงปล่อยวางอย่างเดียวอันนี้จะรอดปลอดภัยอย่างเดียวเลย
ค่ะ ค่ะแล้วตกลงหนูต้องอ่าพิจารณาจิตหรือว่าสภาหรือว่าอสุภะคะ
เรื่องพิจารณากายหรือพิจารณาจิตอะไรเนี่ยดูที่ว่า เราชัดเจนตรงไหนในความปล่อยวางไม่ยึดถือทั้งกายไม่ยึดถือเจ้าจิตถูกต้องหมดเลย
ค่ะ
ถ้า กายก็ไม่ชัดพิจารณากายก็ไม่ชัดคุมคุมเครือเครือพิจารณาจิตก็ไม่เห็นผู้รู้ ไม่เห็นผู้รู้ปล่อยวางผู้รู้จิตมันคือผู้รู้นะไม่ใช่ว่าอาการของจิตนะอาการของจิตเป็นสิ่งที่ถูกรู้มันเป็นธรรมอารมณ์ เห็นผู้รู้เนี่ยผู้เข้าไปดูไปรู้ไปเห็นผู้เข้าไปคอยดูไปเจตนาตั้งใจจงใจพยายามจะเข้าไปดูไปรู้ไปเห็นในแต่ละขณะจิตเนี่ย อันนี้คือเป็นจิต จิตที่จะเข้าไปดูไปรู้ไปเห็นนี่แหละคือจิตสังขารที่ปรุงแต่งที่เป็นตัวต้นจิตคือต้นจิตสังขารให้รู้เท่าทันต้นจิตสังขารที่จะไปดูเขาไปรู้เขา เนี่ยแหละไม่ใช่ว่าไปดูจิตคาอารมณ์ไว้ดูคาอาการไว้ดูจิตคาดูความคิดคาความคิดดูอารมณ์คาอารมณ์ดูอาการคาอาการดูใจโปร่งโล่งเบาสบายคาใจโปร่งโล่งเบาสบายพอจิตใจไม่โปร่งโล่งเบาสบายก็ไปดิ้นรนผลักไสกุกกักกุกกักกุกกักอยู่ข้างในพอจิตใจโปร่งโล่งเบาสบายก็คาโปร่งโล่งเบาสบายอันนี้มันไปดูจิตติดอารมณ์ดูจิตติดอารมณ์ติดเวทนา ไอ้ผู้ที่เข้าไปดูเนี่ยพอเริ่มต้นเข้าไปดูนี่แน่ไอ้นั่นแหละคือจิตคือจิตเริ่มต้นจิตสังขารรู้ต้นจิตจิตต้นพลหอยหวนคือมันเริ่มต้นแสดง action แสดง action จะเข้าไปดูจิต แสดง action เริ่มต้นเริ่มต้นจะไปดูเขาก่อนแล้วเหมือนกับว่าเนี่ยในสถานที่เนี้ยเดินยังไม่มีใครเข้ามาก็เป็นห้องโล่งว่างหมดเลยจิตแท้ๆหรือใจดั้งเดิมแท้ๆเนี่ยหรือธาตุรู้แท้ๆเป็นความว่างไปหมดไม่มีอะไรหรอกแล้วอยู่ๆเนี่ยก็มีตัวเราเนี่ยแหละชะโงกหน้าเข้ามาดูในห้องนี้ว่าเอ้ยมีใครมาเข้ามาปฏิบัติหรือยัง หรือเราจะเข้ามาดูหน่อยพอเราเริ่มต้นเข้ามาดูก่อนคนแรกเนี่ยไอ้นั่นนะคือส่วนเกินธรรมชาติ นี่แน่คือจิตนี่แน่คือจิตต้นต้นจิตเนี่ยรู้ต้นจิตจิตต้นพ้นหอยหวนรู้ปลายจิตผิดทันทีเนี่ย รู้ต้นจิตตรงนี้เนี่ยให้เริ่มที่เจตนาจะเข้าไปดูตั้งใจจะเข้าไปดูจงใจจะเข้าไปดู พยายามจะเข้าไปดูอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าชะโงกหน้าเข้าไปอ่ะจิตอ่ะเหมือนกับตอนจะชะโงกหน้าเข้าไปแต่มันเป็นกิริยาจิตที่จะโงกเข้าไปจะไปดูจิต เนี่ย แต่บางคนเนี่ยไปดูจิตบอกว่าฝึกดูจิตดูจิตแต่ไปดูอาการนะติดคา ติดคาอาการไว้ เออมันไอ้ที่จะเข้าไปดูจิตเนี่ยมันคือจิต เข้าใจป่ะโยม มันต้องไปฝึกก่อน ไปฝึกแล้วไปเนี่ยไปเป็นใครยังไม่ได้เข้าไปในไลน์นะ ในไลน์ใน ในไลน์แอดหลวงตาใน YouTube หลวงตาใน Podcast ใน อะไรล่ะ ในเว็บใน YouTube ใน Instagram อะไรมีทุกช่องเลยเยอะแยะหมดเลยเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ก็ไปทำให้เนี่ยเข้าไปเลยพิมพ์ว่าหลวงตาณรงค์ศักดิ์ ขีณาลโยหรือว่าหลวงตาณรงค์ศักดิ์เฉยๆขึ้นเต็มเลย ใน YouTube ก็มีเนี่ยเข้าไปเราไป อธิษฐาน ถึงเนี่ยอธิษฐานถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงหลวงตาเนี่ยนึกถึงพุทธคุณธรรมคุณพระสังฆคุณนึกถึงหลวงตาแล้วก็ฟังมันไม่รู้เรื่องใช่ไหมอ่านก็ไม่รู้เรื่องอุ้ยทำไมทำตรงนี้อ่านไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องอธิษฐานเลยอธิษฐานนึกถึงพุทธคุณธรรมคุณพระสังฆคุณนึกถึงหลวงตานึกถึงบุญบารมีความดีที่เราทำมาแล้วทั้งหมดขอให้ฟังทำให้ให้ถึงใจให้ทำแท้ถึงใจให้ใจเป็นธรรมแท้ธรรมแท้ถึงใจอย่าเป็นธรรมปลอม ให้เป็นธรรมแท้อันไหนที่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นอวิชชาให้มันดับให้หมดดับให้หมดให้เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นวิชาเดี๋ยวนี้ โดยพันเดี๋ยวนี้ด้วยเธอแล้วก็ตั้งใจไป แล้วก็อธิษฐานซ้ำๆอย่างนั้นตั้งสองสามครั้งเดี๋ยวเห็นผลเองนะติดขัดอะไรอ่ะอธิษฐานนึกถึงพุทธคุณธรรมคุณพระสังฆคุณเนี่ยด้วยศรัทธาเนี่ยด้วยศรัทธาสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรขันติอดทนอดกลั้นเนี่ยข่มใจระงับยับยั้งชั่งใจ แล้วก็มีหิริโอตปะละอายแก่ใจเกรงกลัวต่อบาป แล้วก็เพียรเข้าเพียรเข้าเพียรเข้าเดี๋ยวมันก็อริยมรรคเดี๋ยวผลก็เกิดขึ้นเองแหละ
หลวงตาคะและถ้าสมมุติว่าถ้าเรารู้ตัวว่าเราจะใกล้จะหมดลมเนี่ยค่ะเราควรจะพิจารณาว่าไงคะจะจะไม่กลับมาเกิดอีกอะค่ะ
เดี๋ยว <laughs> ใกล้จะหมดลม เออใกล้จะหมดลมก็ปล่อยวางตายแน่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  อย่าไปกังวล เออพอใกล้จะหมดลมก็ตายแน่ตายแน่ตายแน่เออเหมือนเหมือนไอ้รถรถโรงพยาบาลเข้ามาว้าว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 แล้วก็ตายแน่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 เหมือนกับรถอ้อแออ้อแออ้อแอนะรถหมอวิ่งมาแล้วก็เราก็ตายแน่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 ไม่ต้องกังวลปล่อยวางไม่ห่วงใยไม่กังวลอะไรไม่มีอะไรที่ต้องห่วงใยต้องกังวลก็พิจารณาในใจว่าไม่มีห่วงใยไม่มีอะไรกังวลตายแน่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 เออลมหายใจซึ่งเป็นร่างกายสังขารปรุงแต่งกายลมหายใจเนี่ยคือมันเป็นสังขารปรุงแต่งกายมันจะตายแน่ดับแน่ตายแน่ดับแน่ตายแน่ดับแน่แง่แง่ตายแง่แง่ดับแง่แง่ตายแง่แง่ดับแง่แง่เนี่ยแล้วก็จิตสังขารเนี่ยความคิดความปรุงแต่งเนี่ยเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเนี่ย มันต้องตายแง่ตายแน่แง่ดับแง่แง่ตายแง่แง่ดับแง่แง่เนี่ย ตัวเราก็จะเห็นว่าตัวตนของเราไม่มีหรอกดับสนิทไม่มีเหลือไม่มีเหลือตัวเหลือตน ไม่เหลือตัวตนไม่มีตัวตนเหลือไม่เหลือตัวตนในโลกนี้ไม่มีตัวตนในโลกไหนตายแล้วไม่มีตัวเราออกจากตัวร่างของเราไปไม่มีตัวตนไม่มี จิตแท้ๆหรือใจดั้งเดิมแท้ๆที่เป็นเราเปรียบเหมือนกับเป็นเราแท้ๆเนี่ยดั้งเดิมแท้ๆเนี่ยเพียงแต่ธาตุรู้ซึ่งเป็นความว่างเปล่า ไม่มีตัวตนหรอกมีแต่ความรู้ที่ว่าเป็นรู้ที่ไม่ติดไม่ยึดอะไรเรียกว่าเป็นรู้ที่บริสุทธิ์รู้ที่ไม่ติดไม่ยึดก็เรียกว่ารู้ที่ไม่มีกิเลสปนถ้ารู้รู้แล้วติดแล้วยึดอะไรอยู่เนี่ยมีกิเลสปนนี่รู้ทางตารู้ทางหูรู้ทางจมูกรู้ทางลิ้นรู้ทางกายรู้ทางใจไม่ติดไม่ยึดอะไรสักอย่างเดียวเรียกว่ารู้บริสุทธิ์ รู้บริสุทธิ์รู้บริสุทธิ์ไม่ใช่ว่าไปทำว่างๆไว้นะรู้บริสุทธิ์คือ รู้แล้วไม่ติดไม่ยึดอะไรเลยทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกปัจจุบันขณะเรียกว่ารู้บริสุทธิ์ ไม่ใช่ว่ารู้บริสุทธิ์แล้วไปทำให้บริสุทธิ์มันคือว่างเปล่าว่างเปล่าอันนี้มันไปไม่บริสุทธิ์ไปติดความว่าง มันไปติดความว่างมันเลยไม่บริสุทธิ์ ไปติดความนิ่งความสงบความเฉยอย่างเงี้ยติดนิ่งติดเฉยแล้วก็บอกว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์อะไรไปติดซะแล้วมันบริสุทธิ์แล้วถ้าติดอะไรไม่บริสุทธิ์ เออถ้ามันได้แต่รู้มันเป็นธรรมชาติแท้ๆของมันได้แต่รู้ไม่ติดไม่ยึดอะไรไม่ติดกับอะไรไม่ยึดอะไรมันเลยเป็นบริสุทธิ์เป็นความบริสุทธิ์นั่นแหละสุดท้ายมันเหลือแต่จิตบริสุทธิ์นอกจากนั้นดับหมด ดับหมดเลยทุกอย่างดับหมดอย่าไปยึดอะไรเหลือแต่จิตบริสุทธิ์ไม่ติดไม่ยึดอะไรไม่เอาอะไรไม่เป็นอะไรไม่คว้าอะไรตายแล้วเหลือแต่จิตที่บริสุทธิ์ไม่มีอะไรออกจากร่างไม่มีตัวตนออกจากร่างไปไหนไม่มีผู้ไปก็ไม่มีผู้มาอีก ถ้าไม่มีถ้ามีผู้ไปก็ต้องมีผู้มาถ้ามีผู้ออกจากร่างไปก็ต้องมีผู้มาเกิดในภพชาติทั้งสาม ทำให้ต้องเป็นทุกข์เป็นทุกข์เป็นทุกข์อีกไปต่อไปอีกไม่มีผู้ไปก็ไม่มีผู้มาก็จบสิ้นโดยสมบูรณ์เหลือแต่รู้ที่จิต จิตหรือผู้รู้ที่บริสุทธิ์จิตที่บริสุทธิ์หรือผู้รู้ที่บริสุทธิ์คือผู้รู้ที่บริสุทธิ์คือรู้อะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะเป็นแต่ธาตุรู้แท้ๆนะเขาเป็นธาตุรู้แท้ๆนะไม่ใช่ว่าเป็นตัวเรานะเป็นตัวเราเป็นธาตุรู้ที่มันรู้ตัวเราว่าตัวเราเป็นสังขารไม่เที่ยง แต่ธาตุรู้เนี่ยมันรู้ตัวเราว่าตัวเราเนี่ยเป็นสังขารไม่เที่ยงมันมันไม่มายึดตัวเรามันได้แต่รู้ตัวเราแต่ไม่ยึดตัวเรารู้อะไรรู้ร่างกายรู้จิตใจรู้เราพูดอะไรรู้กายสังขารรู้วาจาสังขารว่าเราพูดอะไรรู้จิตสังขารว่ามีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อะไร สบายใจไม่สบายใจมีอาการยังไงมันรู้หมดแน่ธาตุรู้มันรู้หมดมันรู้ตัวเราหมดเลยกายสังขารวาจาสังขารจิตสังขารมันรู้หมดรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปรู้กุศลอกุศลแต่มันไม่ติดไม่ยึดอะไรสักอย่างเดียวมันรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปรู้กุศลอกุศลรู้ว่าเนี้ยเป็นบาปกรรมชั่ว เนี่ยคือไปทำเข้าตามความคิดการพูดการกระทำเดี๋ยวต้องติดคุกติดตารางเดี๋ยวต้องผิดศีลธรรมต้องไปรับโทษบาปกรรมในนรก ไม่ทำไม่ทำไม่ไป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 อันนี้เรียกว่า พูดธาตุรู้เนี่ยมันรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปรู้กุศลอกุศลมันรู้แล้วมันก็ไม่ไปบาปแล้วฝ่ายบาปมันไม่ไปคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วคิดลบพูดลบทำลบมันไม่ไปแล้วมันรู้ว่านี่เนี่ยมันมันรู้เท่าทันว่าไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันรู้เท่าทันว่านี่นะเนี่ยมันคิดลบพูดลบทำลบชอบคิดอะไรก็คิดลบลบพูดลบลบทำลบลบรู้จักไหมคิดลบพูดลบทำลบอ่ะ <laughs> คิดอะไรก็คิดในด้านลบแง่ลบคิดอะไรก็คิดแต่ไม่ดีไม่ดีคิดแต่คิดบวกไม่เป็นนะคิดเป็นแต่ลบพูดอะไรก็ มีแต่ตำหนิติเตียนนินทาว่าร้ายคนอื่นมีแต่ตำหนิติเตียนนินทาว่าร้ายสิ่งอื่นคนอื่นพูดลบพูดบวกไม่เป็นคิดบวกไม่เป็น ก็ต้องแก้ไขเออก็รู้ว่าเนี่ยมันคิดลบพูดลบทำลบคิดลบพูดลบทำลบกำลังคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีนี่พูดไอ้รู้มันก็รู้เนี่ยธาตุรู้มันก็รู้แล้วมันรู้ว่าเนี่ยฝ่ายชั่วไม่ไม่ทำไม่ทำไม่ไปไม่ไปไม่ไปตามตามมันไม่ไปพูดตามมันไม่ปล่อยมันคิดไปไม่ปล่อยคิดอย่างนี้เป็นความเคยตัวเคยใจเป็นอาสวะอนุสัยความเคยตัวเคยใจเป็นพ่อแม่ของอวิชชาเนี่ยเวลาเวลาสิ้นอาสวะมาเลย ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันดับเลยทั้งกระบวนนะ อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรมเนี่ยวิญญาณกรรมเนี่ยไปเป็นไปเกิดในปฏิสนธิวิญญาณไปเวียนว่ายตายเกิดก็มาจากอาสวะนิสัยสันดานนี่แน่ อาสวะนิสัยสันดานนี่แน่มันอย่าไป มันคิดชอบพูดชอบคิดชอบพูดแต่ก็ทำในทางที่ติดลบติดลบในทางชั่วชั่วชั่วเดี๋ยวก็พาไปทำชั่วอีกแล้วเดี๋ยวก็พาไปพูดชั่วไปตำหนิติเตียนนินทาว่าร้ายพูดกระแทกแดกดันเสียดสีให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจอีกแล้วมันมันมันดีชอบชอบชอบแหมชอบอะไรซาดิสซาดิส <laughs> ชอบซาดิสทำให้เขาเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจอย่างเงี้ยอย่าไปทำ เลิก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 แล้วก็รู้ต้นทันเลิกเลิกมันไปเรื่อยๆอย่าไปทำตามใจมันเพราะรู้ว่านี่มันลบนะมันผิดศีลธรรมผิดกฎหมายผิดศีลธรรมผิดกฎหมายอย่าไปทำไปทำเดี๋ยวมันต้องรับโทษบอกบาปข้อกรรมในในเมืองมนุษย์นี่ติดคุกติดตารางเดินถูกลงโทษแล้วก็ เดี๋ยวต้องพอตายแล้วก็ต้องไปรับโทษบาปข้อกรรมในนรกอีกไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลิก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 อยู่เรื่อยๆนะพอเลิกอยู่เรื่อยๆมันก็เป็นฝ่ายดีแล้วตอนเนี้ยฝ่ายดีเพราะอะไรพอมันเลิกคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วตอนนี้มันก็เหลือเป็นฝ่ายดีแล้วตอนเนี้ยคิดดีพูดดีทำดีคิดคิดเป็นบุญพูดเป็นบุญ แล้วก็ทำอะไรก็เป็นบุญเป็นกุศลตลอดตอนเนี้ยมันก็เป็นบุญเป็นบุญอ่ะเป็นทำบุญเป็นบุญกุศลก็เป็นบุญแล้วกุศลก็สั่งสมเพิ่มพูนไงเป็นบารมีเป็นบารมีในฝ่ายบุญกุศลเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปนะนี่นักวิทยาศาสตร์เนี่ย นักวิทยาศาสตร์เขาเขาพิสูจน์แล้วนะว่าในสมองของเราเนี่ย ถ้าเราเนี่ยคิดลบพูดลบทำลบคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วมันจะสร้างขาไปเกาะ ไปเกาะสมองสร้างขาไปเหมือนกับไอ้รากไทรอ่ะค่อยๆไปเกาะแล้วก็ขยายกิ่งก้านสาขาแผ่รากมันรากไทรออกไปทำลายหมดเลยทำลายไอ้ไอ้ฝ่ายดีหมด มันก็เลยแผ่ออกไปทุกครั้งที่เราคิดลบพูดลบทำลบคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วมันก็จะแผ่กิ่งก้านสาขาแผ่รากลากออกไปเหมือนรากไทรรากโพรากไทรมันจะแผ่ขยายออกไปแล้วก็ทำลายบ้านช่องคือทำลายไอ้ตัวเราหมดสิ้นเลยความลายความดีหมดเนี่ยนี่ถ้าเราแก้ไขแก้ไข ไม่เอาไม่เอาไม่เอารู้ตัวทันเลิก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 มันจะคิดลบพูดลบทำลบแล้วก็ ไม่เอารู้ตัวทันไปไอ้เนี่ยพอรู้ตัวทันไม่คิดลบพูดลบทำลบเรารู้ตัวทันมันแล้วก็หักห้ามใจได้ทุกครั้งอันนี้เป็นเป็นฝ่ายบุญฝ่ายกุศลแล้วเป็นความดีแล้ว ต่อไปที่เหลือมันก็จะเป็นคิดดีพูดดีทำดีคิดดีพูดดีทำดีในทางบุญกุศลเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน อ้าวมันก็สร้างสมองมันก็สร้างขาอันใหม่ เป็นฝ่ายขาที่ดีส่วนเซนที่ดีเออไม่ไม่เป็นเซนร้ายไม่เป็นเซนเนื้อร้ายเหมือนเซนมะเร็งเออก็เป็นเซนที่ดีมาทำลายเซนเซนเนื้อร้าย สมองนะไอ้ที่มันมันมันประสาทมันจะมันจะสร้างระบบประสาทนะหลวงตาก็ไปดูวิทยาศาสตร์เขานะดูของเขาเนี่ยแล้วก็มันจะไปสร้างแกนอันเนี้ยโอ้มันก็เป็นระบบวิทยาศาสตร์นี่เองเนี่ย เราก็พอไม่ไปฝ่ายลบปุ๊บมันก็เพิ่มกำลังของฝ่ายบวก ฝ่ายดีคิดดีพูดดีทำดีเป็นบุญเป็นกุศลเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตอนเนี้ย พอได้เป็นฝ่ายบุญกุศลใช่ไหม เราสามารถชนะใจตัวเองได้แต่ละครั้งเนี่ยมันก็มีบุญบารมีแล้วเป็นบุญบารมีแล้วก็บุญบารมีเนี่ยแผ่แผ่อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรที่เราได้ ระหว่างที่เราเดินทางสร้าง กุศลมาเนี่ยทุกภพทุกชาติเราก็สร้างบาปกรรมผิดพลาดไปสร้างบาปกรรมมา เราก็แผ่อุทิศส่วนกุศลให้เขา แผ่เข้ามากๆมากๆเขานะอันนี้มันเหมือนกับเราเดินทางในกรุงเทพเนี่ยรถมันติดนะพอเราแผ่เมตตามากๆนะไอ้รถที่มันติดมันก็เปิดช่องทางให้เราวิ่งชิวสบายเลยตอนนี้ไม่ติดแล้วเพราะอะไรเจ้ากรรมนายเวรมันเปิดช่องให้หมดแล้วเราแผ่มีมีบุญกุศลอุทิศให้เขาอ่ะเขาเลยได้บุญกุศลสบายไปเกิดใหม่อุทิศเขาก็อโหสิอโหสิให้เพราะว่าเออเจ้ามีบุญเยอะแล้วมีเหมือนว่ามีบุญกุศลเนี่ยเหมือนมีรวยแล้วไงรวยแล้วมีเงินใช้หนี้อ่ามีเงินใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวรมันก็ยอมปลดเปลื้องหนี้สินให้ปลดเปลื้องหนี้สินค่อยๆหมดไปหมดไปเจ้าหนี้ก็หมดไปหมดไปทีละลายละลายละลายแล้วก็ค่อยๆหมดไปแล้วเนี้ยฝ่ายบาปไม่ไปทำแล้วคิดคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วไม่ฟังก็ไปคิดดีพูดดีทำดี คือฝ่ายนรกไม่ไป ฝ่ายอบายไม่ไป ก็เป็นฝ่ายสวรรค์ คิดดีพูดดีทำดีเป็นฝ่ายสวรรค์เออก็เกิดเกิดใหม่แต่ในฝ่ายฝ่ายสวรรค์กับมนุษย์แต่ไม่ไปแล้วไม่ไปเกิดในฝ่ายที่ฝ่ายที่บาปกรรมฝ่ายที่เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกแล้วก็เกิดมาพิกลพิการเป็นมนุษย์ก็พิกลพิการตาบอดหูหนวกแขนขาขาดเป็นออทิสติกเป็นดาวน์ซินโดรมพิกลพิการอันนี้มันมาจากฝ่ายบาปนะอันนี้มันเป็นฝ่ายบาปส่งผลมาไอ้ฝ่ายบุญกุศลมันก็ส่งมาเนี่ยทำให้โอ้โหเหมือนพวกท่านทั้งหลายเนี่ยมานั่งกันไหมหน้าตาผ่องใส ไหมหน้าตาแต่ละคนนี่หน้าตาผ่องใสเพราะว่าท่านจะเป็นใจเป็นบุญมากเลยมาฟังธรรมเลยไหมหน้าตาอิ่มเอิบยิ้มแย้มแจ่มใสใจผ่องใสเห็นไหมเนี่ยเป็นบุญนะนี่ ท่านมาฟังธรรมเนี้ยโอ้ย คนในโลกนี้ต้องมีเท่าไหร่ท่านลองคิดดูสิแล้วก็พัดไปเป็นศาสนาอื่นก็เยอะแยะมากมายท่านเกิดมาเป็นคนในโลกนี้มีต้องปริมาณตั้งขนาดไหนถ้าเทียบกับสัตว์เดรัจฉานมากมายมหาศาลในโลกนี้ท่านเกิดมาเป็นมนุษย์ในโชคดีที่สุดแล้วตอนนี้เป็นมนุษย์ก็โอ้โห ท่านดูสิในโลกนี้มีมนุษย์ ไม่รู้กี่ประเทศอื่นอะไรมากมายจะมีคนสักกลุ่มนิดเดียวที่สนใจมาฟังธรรมโอ้ท่านนี่บุญหลายมากเลยมาฟังว่าอะไรเป็นบุญเป็นบาปเป็นดีเป็นชั่วเนี่ยเป็นสุขเป็นทุกข์แล้วก็ปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางอันนี้อันนี้ท่านเป็นบุญหลายมากเลยที่ได้เกิดมาได้ฟังธรรมของพุทธเจ้านี่ธรรมพระธรรมอันบริสุทธิ์นี่พระสัทธรรมอันบริสุทธิ์นี่ท่านถือว่าเป็นผู้มีบุญวาสนาบารมีมากเลยจึงมีโอกาสแบบนี้แล้วท่านก็ละบาปละละด้วยจิตใจเข้มแข็ง ด้วยศรัทธาศรัทธาต้องมาก่อนนะศรัทธาในพระนิพพานศรัทธาในความดี ศรัทธาในพระนิพพานศรัทธาในความดีศรัทธาในหลักธรรมคำสอน ศรัทธาในความดีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศรัทธาในพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราศรัทธามีความศรัทธาพอมีความศรัทธามันก็มุ่งมั่นที่ต้องเอานิพพานอยู่ในมือนี่แหละอืมแค่บอกว่ามันไม่ยากเลยไม่ยากไม่ยากคือละบาปซะละบาปให้ได้นิพพานก็คือละบาปให้ได้ละก่อน ละบาป นิพพานจะจะนิพพานก็ต้องละบาปก่อน คิดชั่วพูดชั่วทำชั่วละหมดเหมือนองคุลิมานที่เคยทำบาปกรรมมาก็วางดาบประหารละ บาปกรรมแล้วก็เป็นคิดดีพูดดีทำดี คิดดีพูดดีทำดีตอนนี้ฝ่ายบาปพ่ายแพ้หมดแล้วเหลือแต่คิดดีพูดดีทำดี ตอนนี้พอทำดีเยอะแยะโอ้โหทำแต่ความดีอย่างเดียวคนที่ทำแต่ความดีมันก็ไม่รู้จะเอาความดีไปทำอะไรแล้วตอนนี้คือมันไม่ไปบาปแล้วเหลือแต่ความดีก็ดีก็ทำอยู่ทุกวันแล้วจะเอาไปไหนเนี่ยอย่ามาสอนพวกท่านก็สอนอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันสอนไปไหนก็สอนต้องไปนู่นไปนี่เดินทางไปนี่เดี๋ยวไปต่างประเทศไปนู่นไปนี่ เดี๋ยวก็ไปที่นู่นที่นี่ แล้วก็ไม่ได้คิดจะเอาไปทำอะไรความดีที่ทำเอาไปทำอะไรไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วสวรรค์ก็ไม่อยากไปแล้วไปเกิดใหม่ในภพชาติใดก็ไม่อยากไป เลยเป็นความดีที่ไม่ติดดี ไม่ยึดดี ได้แต่ สักแต่ว่าทำความดี เพราะอยากทำก็ทำไปเรื่อยๆไม่ได้คิดว่าจะไปทำอะไร แต่มันไม่รู้ทำอะไรไม่ไปตายไง มันยังไม่ตายอ่ะมันยังไม่ตายทำอะไรไม่รู้จะทำอะไรเดินไปเดินมาก็เลยเออต้องทำความดีไปทำความดีไปก็ไม่คิดว่าจะไปเป็นอะไรไม่คิดว่าจะไปสวรรค์ไม่ได้ไม่คิดว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ร่ำรวยเป็นนู่นเป็นนี่ไม่ได้ไม่ได้คิดจะไปทำอะไรไม่อยากไปไหนแล้วไม่มีไปไหนไม่ว่าอยากหรือไม่อยากเออไม่ไปไหนทั้งนั้นไม่มีใครไปไม่มีใครมาไม่มีพยายามจะไม่ให้ไม่มีใครไปไม่พยายามด้วยว่าจะไม่มีใครไปคือมันไม่มีใครไปไม่มีใครมาก็ก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆละบาปละบาปละบาปก่อนแล้วก็เป็นฝ่ายดีคิดดีพูดดีทำดีเป็นฝ่ายบุญฝ่ายกุศลแล้วสุดท้ายเมื่อไม่ไปบาปแล้วมันก็เหลือแต่ความดีคือสวรรค์กับมนุษย์เสร็จแล้วก็ไม่ติดโลกมนุษย์โลกสวรรค์ก็ไม่รู้จะเกิดมาเอาไปทำลายเกิดมาเยอะและสร้างบุญกุศลบารมีในโลกสวรรค์โลกมนุษย์มาเยอะแยะมากมายก็ไม่ยึดถือทำความดีก็ไม่ยึดถือในความดีพ้นดีพ้นชั่วเหนือสุขเหนือทุกข์เหนือบุญเหนือบาปเหนือกุศลอกุศลก็นิพพาน